โอทูโอทูโอทู
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรี เอฟ ทู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอทูสัญจรวันนี้นะคะ เราเดินทางมาที่เกาะฮ่องกงนะคะ เรามาเที่ยวที่ฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าด้วยนะคะ ซึ่งทริปนี้นะคะเราเดินมาทางมากันทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ด ชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ชนะการแข่งขันของบริษัทโอทูนะคะ มาทริปนี้นะคะ กินฟรีเที่ยวฟรีค่ะ โอ้โห พวกเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับทริปนี้มากมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะวันนี้นะคะที่เรามากันก็ มาเที่ยวครั้งนี้นะคะสามวันกับอีกสองคืนโอ้โหมีความสุขแล้วก็เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะคะก็ เป็นไงน้องเอ้ยสนุกไหมมาเที่ยวคราวนี้
สนุกมากๆค่ะ
เออมีความรู้สึกเป็นยังไงคะที่ได้มาเที่ยวกับโอทูคราวนี้
ถ้า โอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะไม่เคยได้มาแต่ว่ามีโอกาสที่ได้มาแต่ถ้าไม่ได้เข้าบริษัท โอ ทู นะคะก็คงไม่มีโอกาสได้มาเนาะก็ขอบคุณมากๆเนาะบริษัท
อืม
โอ ทู เนี่ยดีจริงๆนะคะ
ค่ะน้องเอ้ยนี่ขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
อ่ามาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกแต่สำหรับครูน้อยนะคะโอ้โห
ครั้งแรกค่ะ
ไปทุกที่นะคะโอ
ค่ะ
ทู ถ้าไม่ได้มาทำธุรกิจ โอ ทู นะคะท่านผู้ชมไม่มีโอกาสอย่างนี้นะคะคุณน้อยจะไปเที่ยวทั้งฮ่องกงทั้งจีนทั้งสิงคโปร์นะคะโอ้โหก็เพราะบริษัท
ค่ะ
โอ ทู โอ ทู พลิกชีวิตได้ใช่ไหมน้องเอ้ย
ค่ะ เขาบอกว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนะคะ
อืม เพียงแค่ท่านเปลี่ยนความคิดชีวิตท่านก็จะเปลี่ยนถ้าท่านคิดแบบเดิมๆทำอะไรแบบเดิมๆชีวิตของท่านก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ไหมคะน้องเอ้ย
ค่ะ
เออวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราทุกคนเลยนะคะที่ได้มาท่องเที่ยวที่ฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าแล้วทริปหน้าเนี่ยเห็นว่าบริษัทจะพาไปทัวร์ยุโรปนะคะน้องเอ้ย
ค่ะ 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 ไปแน่นอน
โอ้น้องเอ้ยบอกเลยนะคะว่าโอ้ไปแน่นอนธุรกิจ
ไปแน่นอนค่ะ
โอ ทู นี่มันต่างจากธุรกิจอื่นนะคะท่านผู้ชมถ้าเรามีทีมงานแล้วนะคะมีองค์กรแล้วไม่ว่าจะมีแข่งขันอะไรเราก็จะได้ไปทั้งหมด
ค่ะ
อืมมันก็ชนะทั้งหมดชนะใจตัวเองมันก็จะชนะทุกทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
โอ้ถือว่า โอ ทู สุดยอดเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมยิ่งกว่าไม่รู้อีกสุดยอดเลย
อันนี้อันนี้ยิ่งสวยมากเลยใช่ไหมคะ
ยิ่งสวยมากเลยดูนะดูดูได้เลยว่า สวยมากๆเลยเนี่ยดูรวง
แล้วสวยมากเลยแล้วคาดว่า เออแปลงนี้จะเป็นแปลงเอาไว้เป็นแปลงข้าวปลูกเลยใช่ไหมคะเนี่ยแปลงเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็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 น่าจะเอาไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำพันธุ์ได้อ่ะดูดูตรงนี้นะเพราะว่าข้าวมันแบบว่า
ทำพันธุ์ได้เลยนะคะ เพราะว่ามองดูมันสวยมากแล้วก็เสมอกันด้วย
มันไม่ ไม่มีรีบด้วยมันไม่มีรีบเลยอ่ะ ภูมิใจเลยภูมิใจจริงๆเลยว่า
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณโอทูที่ให้ความรู้แก่
ว่าโอทูนี่เขาดีจริงๆ
ทุกปีจะต้อง
เกษตรก ร พวกเราจะทำตามแน่นอน มั่นใจ
แปลงนี้ดีไหมครับ
เชื่อได้แน่นอนทำตามขั้นตอนที่ได้อบรมมา
ข้าวดีดข้าวเด้งมีไหมโอ้แปลงนี้ไม่มี ครับแปลงนี้เป็นข้าวสวยมากไม่มี ข้าวสวยมากเลยนะครับ
ได้รู้ได้ลองได้เห็น
อ๋อ
โอทูนั้นเป็น
สวยมากเลยนะครับ
เช่นดังเขาว่า พวกเราเอามาใช้
สวัสดีค่ะ โอ ทู สัญจรวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเกษตรกรที่ได้นำเอา โอ ทู มาใช้กับแปลงนานะคะ ที่อำเภอ ที่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะคุณป้าชิดหมุดทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เหรอ
เออ ป้าชิดได้เอา โอ ทู มาใช้กับแปลงนาข้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดี ดีมากเลยค่ะ
ดีมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เออเวลาใช้เนี่ยคือใครคะเป็นคนฉีด เออ ป้าฉีด
ลูกชายค่ะ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนฉีด
ค่ะ
แล้วอยากทราบว่าอัตราส่วนเนี่ยที่ผู้ใหญ่ใช้เนี่ย ใช้ยังไงคะ
โอ ทู หรือ โอ ทู นี้ผมใช้มานานแล้วไม่คงไม่ต้องระบุว่าใช้ใช้มาหลายปีมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า โอ ทู นี่ <coughs> ผม เห็นแล้วทุกคนก็ชอบแล้วผมก็ได้ไปดูเจ้าอื่นมาก่อนก่อนที่ผมจะ
ค่ะ
นำมาใช้
ก็คือตรงนี้ใครเอามาแนะนำคะ
ก็คือว่าผมก็ก็ ได้คำแนะนำมาจากพี่อ๋อยเนี่ยซึ่งมาแนะนำผมแล้วผมก็ได้ไปดู
ค่ะ ค่ะ
การใช้ของ โอ ทู จากที่อื่นมา ผมก็ยังไม่เชื่อพี่อ๋อยก็คือว่าไปดูการใช้จากเส้นอื่นมาซึ่ง
ค่ะ ก็คือจากปีแรกที่เคยเอาเข้ามาแนะนำผู้ใหญ่นะคะ
<coughs> ใช่
แล้วผู้ใหญ่ก็ยังไม่ค่อยใช้ที่ถูกวิธีใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาปีที่สองผู้ใหญ่ได้ใช้ โอ ทู ในอัตราส่วนที่เท่าไหร่คะ
ครับ
ที่จากว่าครั้งแรกที่ใช้ผิดวิธีพอมาตอนนี้
ครับ
คิดว่าทำได้ถูกวิธีแล้วพอใจในแปลงนาข้าวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าดีดีมากๆเลย ผมใช้คือว่า
ค่ะ
โอ ทู นี่ผมจะใช้ไม่เยอะ <coughs> ผมจะประหยัดใช้ใช้ประมาณสิบห้าซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ ก็คือโอทูพรีเมียมตัวนี้นะคะ
ครับครับใช่
แล้วก็ได้ใช้ตัวฟาวานินด้วยไหมคะ
ฟาร์มนินผมก็ใช้แต่ตัวนี้ประมาณตัวนี้จะใช้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงสักประมาณยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซี โอ้โหต่อน้ำกี่ลิตรคะ
ครับ ใช่ สองร้อยลิตรครับผมจะใช้น้อยเพราะว่า
โอ้โหใช้น้อยมากเลยนะคะ โอ ทู ของเรา เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว โอ ทู พรีเมียม หรือว่าเป็นตัว โอ ทู ฟาวานิน แล้วก็ฟาวก้าตัวนี้เช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เรายังสามารถที่จะให้ผลผลิตได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จากเมื่อก่อนนี้แปลงนาแปลงนี้เคยมีปัญหาเรื่องพวกหนอนพวกแมลงข้าวดีดอะไรมั่งไหมคะ
ก็ก็มีมีมีบ้างอะเรื่องหนอนเนี่ยมันจะมีตลอดเลยเพราะผมใช้ไอ้
ค่ะ
โอ ทู นะ <coughs> สามขวดนี้ก็คือว่าหนอนก็จะไม่ค่อยมีหรือว่าจะไม่ค่อยมารบกวนเลยแล้วพอดีผมก็เลยไม่ค่อยได้ฉีดยาเท่ากับนานๆฉีดครั้งเพื่อความแน่นอนก็คือว่าผมก็ยังฉีดอยู่บ้างละนานๆคือว่าสามเดือนนี่สี่เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะฉีดประมาณสักไม่ถึงสองถึงสามครั้งเอง
ค่ะ ค่ะ ข้าวนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ค่าสามหนึ่งครับ
ข้าวสามหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้อายุข้าวล่ะคะ
อายุแปดสิบเจ็ดวันแล้วครับแปดสิบเจ็ดตรงเลยครับแปดสิบเจ็ดตรงเลยครับ
อายุแปดสิบเจ็ดอ๋อแปดสิบเจ็ดวัน
ค่ะ
ครับ
พอดีเลยใช่ไหมคะ
พอดีเลย
ครับ
วันนี้ แล้วก็อย่างเช่นว่าเคยมีพวกหนอนอะไรพวกนี้ แล้วเวลาที่ผู้ใหญ่จะเอามาใช้อย่างเงี้ย ของผู้ใหญ่เนี่ยใช้ในช่วงไหนบ้างคะ เริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มแรก ข้าวนี้ได้กี่วันคะ
เริ่ม
ถึงได้เอามาฉีด
เริ่มใช้ตั้งแต่ผมฉีดตั้งแต่ข้าวอายุประมาณสิบเอ็ดวันหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือว่า
โอ้สิบเอ็ดวันเลยนะคะ
ครับ
ก็คือสิบเอ็ดวันนี้เราก็เอา
ครับ
โอ ทู มาฉีดแล้ว
ครับ
แล้วก็จะใช้เป็นช่วงๆ ก็คือว่าช่วงไหนบ้างคะ ข้าวได้สิบเอ็ดวัน
คือว่าก็
แล้วก็
ถัดไปอีกประมาณสิบห้าวันผมก็จะฉีดผมก็จะใส่เพราะว่าผมจะใส่น้อยมากอย่างสิบซีซียี่สิบซีซีเนี่ยผมผมเห็นว่ามันมันอัตราซึ่งมันใส่แล้วมันน้อยมากแล้วข้าวมันก็เขียวแล้วก็ใบตั้งแล้วผมก็เลยไม่กล้าใส่เขาเยอะหรือว่าไม่กล้าฉีดมาก
อืม
อืม
เพราะกลัวว่ามันจะ <coughs> มันเขียวมากเวลาข้าวเขียวมากผมกลัวว่ามันจะ
อ๋อมันเขียวมันเขียวมากไป แล้วก็ว่ามันมันงามไปกลัวว่าเม็ดจะลีบ
ติดลีบเวลาออกรวงครับมันงามมากครับ
แล้วหลังจากที่ดูแล้วเป็นไงบ้างคะ ข้าวนี้มีเม็ดลีบบ้างไหมคะตอนนี้
ไม่มีนะมันก็ดีอ่ะก็ดูดีก็พี่อ๋อยต้องดูว่ามันก็มองดูดีอ่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ข้าวของเราดูดีมากเลยนะคะ
เมล็ดเต่งอ่ะ
เมล็ดเต่งของป้าว่ายังไงบ้างคะป้า
ครับ
นี่ป้าสวยปีนี้ว่าสวยนะ
ชิดสวยไหมคะ สวยนะคะข้าวปีนี้สวยมากเลย
แล้วก็ไม่ค่อยได้ฉีดยาเลย นะ
ก็คือยาฆ่าแมลงอะไรตรงนี้
อืม อืมไม่ค่อยได้ฉีด
ก็คือว่าไม่ได้ใช้เลยหลังจากที่ได้มาใช้
อืม
โอ ทู ของเราแล้ว ก็คือหนึ่งมันจะช่วยลดต้นทุนด้วยนะคะ
ครับ
ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตจากที่ผู้ใหญ่คิดว่ามันแพงไหมคะ
ไม่
ที่ที่เราใช้
มันคุ้มอะมันคุ้ม เพราะว่าไอ้ที่คุ้มตรงไหนก็คือว่าคุ้มไอ้ตรงที่ว่าเราใช้น้อยมาก ขวดนึงก็ใช้กันนานเลยกว่าจะหมดก็คือว่าแล้วผลผลิตก็ดีด้วยเขียวด้วย งามนานด้วย ซึ่งไม่มันก็ไม่รู้เกิดอะไรคือว่าเวลาฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วมันเขียว
ค่ะ
เขียวมากๆเลย ยอมรับว่าโอทูเขาดีดีจริงๆ
ตายปุ๋ยสองรอบเอง
อืมใช้ปุ๋ยไปสองรอบเองเหรอคะ
อืมสองรอบเองสองรอบเอง
เรียกว่าจากเมื่อก่อนเนี้ยที่ใช้แล้วเนี่ย
อืม อ่าเคยใส่สามรอบ
ใช้สามรอบแต่ลดต้นทุนลงมาเหลือแค่เพียงสองรอบ
เออ อ่านี่ อ่าเหลือสองรอบเองโอ้โห
เห็นไหมคะว่า โอ ทู ของเราเนี่ยเยี่ยมและสุดยอดแค่ไหนจากที่เคยใช้ปุ๋ย
อืม อืม
สามครั้ง
เหลือสองครั้งเหลือแค่สองครั้ง
เหลือแค่เพียงสองครั้งแล้วยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้นั่นก็คือว่าเป็นเพราะว่า โอ ทู ของเราแบบนี้
อ่า
โอ ทู เราเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม <coughs> โอทูนี่
เยี่ยมดูสิคะ ขนาดเขย่านี้ยังไม่มีเมล็ดร่วงเลยค่ะ
อืม
แม่คอเนี่ยคอย มาเนี่ย
โอ้โฮ
หนูแม่คอยเนี่ย
เออ อืม สูงเท่า คอมาเขย่าดูหน่อยสิคะเนี่ยว่าจะมีเมล็ดข้าวร่วงไหมคะเนี่ยโอ้โหรับประกันเลยไหมคะเนี่ย
รับ รับ รับประกันไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ร่วง ไม่ร่วง
โอ้โหรับประกันเลยข้าวไม่มีร่วงต้นข้าวแข็งสมบูรณ์แข็งแรง
ถ้าไม่ร่วงมันดียังไงครับ
ก็ไม่ร่วงเพราะก็ได้เยอะสิ
เออก็ได้ข้าวเยอะ
เออเวลาเกี่ยวก็ได้เยอะ
ขอบคุณขอบคุณอมรู้แก่เกษตรกร พวกเราจะทำตามแน่นอน มั่นใจเชื่อได้แน่นอนทำตามขั้นตอนที่ได้อบรมมา ได้รู้ได้ลองได้เห็นโอทูนั้นเป็นเช่นดังเขาว่า พวกเราเอามาใช้ดีกว่า เอามาลองใช้เถิดนาคุณลุงคุณป้าคุณอาก็ใช้กัน เติมช่วยเสริมเติมแต่ง ด้วยแรงบำรุงสร้างสรรค์ พืชผักไรนาสวนมัน แบ่งปันความรู้กันไป ขอบคุณขอบคุณโอทูที่ให้ความรู้ให้
นี่นะคะครูน้อยแล้วก็ทีมงานนะคะ อยู่บนกระเช้าไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะพาเราข้ามไปสู่เกาะลันตานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นองปิงวิลเลจนะคะอันตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเคเบิลไฟฟ้านะคุณ
เป็นเคเบิลไฟฟ้าครับ
เคเบิลไฟฟ้านะคะ คุณเข็มทอง ระยะทางเนี่ยจากที่จุดเริ่มต้นไปเนี่ยประมาณ ห้ากิโลเมตร ใช่ไหมน้องเอ้ย
ค่ะ
โอ้โห ถือว่าสูงมากเลยนะคะท่านผู้ชมมองไปรีบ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 เลยอืม
วิวสวยมาก
วิวสวยสวยแล้วก็เสียวด้วยนะคะ
สุดยอดอลังการ
โอ้โห สุดยอดนะคะ
สุดยอดอลังการสุดยอดอลังตา
อ่า วันนี้นะคะคุณเข็มทองมีความรู้สึกยังไงเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วก็ได้เที่ยวต่างประเทศด้วยบอกท่านผู้ชมหน่อย
นี่แหละครับคือกำไรชีวิตของ โอ ทู แหละครับ
เป็นอะไรที่สุดยอดทำธุรกิจโอทูนะคะได้เพื่อนด้วยได้เงินด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
ได้ท่องเที่ยวด้วย
มาคราวนี้ได้เสียตังค์สักบาทไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เสียอะไรเลยครับนะบริษัทโอทูจ่ายให้หมด
โอ้โห โอ้
โอ้โห
บินฟรี
ครับ
กินฟรี
ใช่
เที่ยวฟรีโอ้โหเป็นสุดยอดเลยนะคะซึ่งเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิกโอ้โหท่านรองพระนเอกเนี่ยโอ้โหใจกว้างใจปั้มคณะผู้บริหารของเรานะคะโอ้โห
ใจดี
เป็นอะไรที่ เยี่ยมแล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับทริปนี้ทุกคนประทับใจน้องเอ้ย
ค่ะประทับใจมากๆ
สามวันสองคืนโอ้โหเต็มอิ่มนะคะทั้งกินทั้งเที่ยวได้ดูอะไรเนี่ยโอ้ยสุดยอดอลังการทั้งหมดเลย
สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่ได้ยังไม่เคยได้จะคิดว่าจะไปก็ได้ไปนะครับมันไม่ใช่ฝันนะอาจารย์ไม่ใช่ฝันคือความจริง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ่าคุณเข็มทองเนี่ยคราวหน้าเราอยากให้ทีมงานของเราอ่าอยากให้สมาชิกโอทูนี่มาเที่ยวเยอะๆอ่ะทำยังไงเชิญชวนหน่อย
ใช่ โอ้โหเขาสมัครรีบสมัครเข้าเป็นสมาชิกโอทูเลยครับ
สมัครแพงไหม
นะฮะ ไม่แพงครับแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ
แค่หนึ่งร้อยบาท
เนี่ยได้มาท่องเที่ยวเลย
แค่เปลี่ยนสินค้าที่ใช้เคยใช้อะไรอยู่ก็ลองมาใช้ โอ ทู แล้วก็เปลี่ยนที่ซื้อสินค้ามาซื้อสินค้า โอ ทู ใช่ไหมคะแค่นั้นก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้แล้ว
พอท่านมาใช้สินค้า โอ ทู เนี่ยชีวิตท่านก็ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างปลอดภัยหมดแล้วก็พาชีวิตท่านมาท่องเที่ยวแบบปลอดภัยด้วยครับ
ค่ะโอ้แล้วโอกาสหน้าทริปหน้านี่ยังมีที่จะปีหน้าเนี่ยเราวางโครงการไว้จะมีเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยคราวหน้านะคะยุโรปอย่าพลาดนะคะท่านผู้ชมถ้าอยากไปเที่ยวยุโรปฟรีๆกับเรานะคะก็โทรมาหาเราได้นะคุณเข็มทอง
ใช่ครับ ครับ